ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงวิธีการทดลองกันนะครับ วิธีการทดลองนะครับสำหรับการทดลองนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองตอนด้วยกันนะครับอ่าเรามาดูทีละตอนนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเปิดลิงก์นะครับ เปิดลิงก์ที่ที่ผมให้ไว้นะครับ ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็จะเข้าไปสู่ลิงก์ของการทดลองนะครับ ต่อมานะครับเขาก็บอกว่า อ่าลองลองดูนะครับ ปรับ นะครับ ปรับขนาดนะครับของท่อทางด้านซ้าย แล้วก็ทางด้านขวาให้มันเท่ากัน นะครับ ปรับขนาดให้เท่ากัน และไอ้ขนาดที่ว่าเนี่ยนะครับผม ปรับให้มีขนาดใหญ่ที่สุดอีกด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าการทดลองเนี่ยค่าเกือบทั้งหมดที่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 ทำเนี่ยนะครับ มันเป็นค่าแรนดอมฉะนั้นแปลว่าสมมุติว่าคุณเข้าไปทำครั้งแรกเลยได้ค่านี้ใช่ไหมครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งเข้าไปทำเนี่ยนะครับ อาจจะได้ค่าที่มัน set up มาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะค่าเป็นเลขแรนดอมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเค จากนั้นนะครับข้อสามนะครับ ก็จดบันทึกนะครับ จดบันทึกของเจ้ารัศมีท่อนะครับ ความดัน แล้วก็ความเร็วในท่อทางด้านซ้ายที่เรา set up ไว้นะครับโอเค จากนั้นนะครับ ให้จดบันทึกนะครับ ความเร็วของของไหลที่ผ่านท่อทางด้านขวามือ นะครับ จดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำอะไรครับผม ทำการปรับลดขนาด ของท่อด้านขวามือลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อปรับลดขนาดลงก็อ่านค่า ปรับลดขนาดลงก็อ่านค่า อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวดูวิธีการทำก่อนนะครับ ก็จะได้มองเห็นภาพนะครับโอเคอ่ะขั้นแรกเปิดโปรแกรมมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้ดูนิดหนึ่งนี่นะครับ ก็คือพอคุณกดเข้าไปตามลิงก์นะครับ โปรแกรมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกไปที่รูป นะครับ กด begin นะครับ กด begin เริ่มต้นนะครับอ่ะตอนแรกเขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าให้ปรับรัศมีของท่อ ทางด้านซ้ายและด้านขวามือนะครับ ขั้นแรกสุดนะครับเราเราดูสิครับว่าแต่ละแต่ละอันนี้ปรับอะไรบ้างนะครับอ่ะ ดูอันบนสุดก่อนนะครับ อันบนสุดลูกศรสีแดงคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการบอกความดันในท่อนะครับ บอกความดันในท่อนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า read gauge เห็นไหม read gauge คือให้อ่านที่เกจก็คือให้อ่านค่าตรงนี้นะครับ ทีนี้คุณจะสังเกตว่าโอ้โหอาจารย์เกจอันเล็กนิดเดียวมองไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไรครับ วิธีการนะครับ ให้คุณอ่ะคลิกไปที่ตัวเกจเลยนะครับ เดี๋ยวรูปมันจะขยายขึ้นมาให้ดู เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับเดี๋ยวดูตรงดูตรงนี้ก่อน อันที่สองนะครับอันที่สองตัวนี้ก็คือเป็นการ กำหนดรัศมีของท่อนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรวิธีการก็คือถ้าคุณอยากเพิ่มขนาดนะครับอยากเพิ่มคุณก็ กดลูกศรขึ้นนะครับอยากลดคุณก็กดลูกศรลงนะครับแต่ว่าไอ้ลูกศรขึ้นลงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทีละหนึ่งเซนลงทีละหนึ่งเซนอะไรอย่างนี้ไม่นะครับมันเป็นเลขแรนดอมนะครับเป็นเลขแรนดอมนะครับบางทีคุณกดปุ๊บอาจจะขึ้นมา สิบห้าจุดหนึ่ง กดอีกทีปุ๊บขึ้นไปสิบหกเลยก็ได้ หรือขึ้นไปเป็น สิบห้าจุดแปด อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเลขสุ่มนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายตัวนี้ก็คือเป็นตัวบอกความเร็วของของเหลวนะครับที่ไหลผ่านเกจ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งขวาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราแบ่งพรมแดนก่อนนะฮะ แสดงว่าทางฝั่งนี้ left pipe ก็คือท่อฝั่งซ้ายนะครับทางฝั่งนี้นะครับ right pipe นะครับก็คือท่อฝั่งขวา นะครับวิธีการก็คือให้เรา เขาบอกให้เรา set up ท่อก่อนนะครับ set up ท่อก่อนจากนั้นนะครับตอนทดลองนะครับเราทดลองที่ท่อฝั่งขวาก็คือท่อฝั่งซ้ายจะ fix ไว้ใช่ไหมคงที่ตลอดนะครับเราก็จะปรับรัศมีของท่อฝั่งขวาแล้วก็อ่านค่าความเร็วที่เกิดขึ้น นะครับอ่ะเรามาดูซิทำยังไงครับ อีกอันที่ติดไว้เมื่อกี้นะครับก็คือเวลาเราอ่านค่าความดันนะครับให้คุณไปคลิกที่เกจเลยนะครับพอคลิกเสร็จปุ๊บ นี่เดี๋ยวมันขยายขึ้นมาให้อย่างนี้อันนี้อ่านง่ายๆ โอเคนะครับเวลาอ่านเกจก็อ่านไม่ยากเนาะเพราะว่าอะไรครับ สมมติดูตรงนี้นะครับสังเกต ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มีค่าเป็นสามร้อยนะครับหน่วยเป็น กิโลปาสคาลนะครับ นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยกิโลปาสคาลและตรงนี้ล่ะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสามร้อยห้าสิบกิโลปาสคาลเพราะฉะนั้นนะครับเกจตรงนี้อ่านไม่ยากเลยนะครับเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้คุณก็เลยอ่านได้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งขีดคือสิบป่ะเห็นไหม สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบตรงนี้ก็เลยมีค่าเป็นสามร้อยยี่สิบกิโลปาสคาลนั่นเอง นะครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าค่าเนี่ยมันไปลงตรงช่องที่มันเป็นแบบ ระหว่างระหว่างนะครับคุณก็ใช้วิธีการประมาณเอา นะครับเช่นในกรณีนี้นะครับสมมติ เข็มมันลงตรงนี้ นะครับ สมมตินะครับเข็มมันลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวลบตรงอื่นก่อนนะฮะ สมมุติว่าเข็มมันลงตรงเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับคุณจะอ่านได้เท่าไหร่ครับก็นี่ไง ตรงนี้สามร้อยห้าสิบใช่ไหม สามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบสาม สามร้อยแปดสิบ แสดงว่าไอเนี่ยมันต้องมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบแต่น้อยกว่าสามร้อยแปดสิบแต่ถามว่าเท่าไหร่เราไม่รู้หรอกเพราะมันเป็นค่าที่มันอยู่ในช่วงที่เราต้องประมาณเองอะครับคุณอาจจะก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าก็ได้ หรือสามร้อยเจ็ดสิบหก หรือสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรืออะไร คือไอ้ค่าตำแหน่งสุดท้ายอะครับเลขนัยสำคัญนะมันเป็นค่าที่เกิดจากการประมาณอยู่แล้วมันประมาณอะไรก็ได้ นะครับอันแล้วแต่คุณมองนะ โอเคอ้าวทำตามขั้นตอนนะครับปรับรัศมีท่อด้านซ้ายให้มันใหญ่ที่สุดเลยโอเคได้สิบเก้าปรับด้านขวาให้มันใหญ่ด้วย โอเคใหญ่สุดด้วยแล้วก็เท่ากันด้วยนะครับ เขาให้เอาแค่นี้ใช่ไหมอ้าวแค่นี้นี่นะ นะครับ ทีนี้ ท่อทั้งสองด้านใหญ่สุดที่สิบเก้าเซนเนาะนะครับแล้วก็โอเคนะครับปรับเท่ากันแล้วนะครับ ข้อต่อไปคือ จดบันทึกค่ารัศมีของท่อนะครับความดันนะครับแล้วก็ความเร็วในท่อนะครับ ฝั่งซ้ายมืออ่ะคุณดูฝั่งซ้ายก่อนครับฝั่งซ้ายรัศมีคือสิบเก้าเซน ความเร็วเป็น สิบสองจุดแปด เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ กลับไปแทนค่านะครับ อ่าตอนนี้เหมือนเดิมเห็นไหมเหมือนเดิมนะครับเขียนชื่อนะครับ report เหมือนเดิมนะเขียนชื่อนะครับ เขียนรหัสนักศึกษาให้ครบถ้วนนะครับตารางที่หนึ่งนะครับตารางที่หนึ่งนะครับ รัศมีท่อเป็นเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นะครับ อ่า โอ้ รัศมีท่อเป็นสิบเก้าเซนนะครับความเร็วเป็น สิบสองจุดแปด นะครับ รัศมีท่อเป็นสิบเก้าเซนติเมตรความเร็วเป็น สิบสองจุดแปด ความดันเป็นเท่าไหร่ครับกลับไปดูครับ กดคลิกตรงนี้ครับอ้าวอ่านค่าเท่าไหร่ครับ สามร้อยยี่สิบไหม ใช่ไหมครับสามร้อยยี่สิบกิโลปาสคาลพอดีเลยนะครับ โอเคทีนี้วิธีการนะครับวิธีการก็คือท่อฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นท่อฝั่งที่เรากำหนดถูกต้องไหมให้คงที่ก่อนจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการทดลองในการวัดค่าของท่อฝั่งขวานะครับเอาเริ่มต้นนะตอนนี้ท่อฝั่งขวาเป็นยังไงครับกลับไปดูซิ ท่อฝั่งขวานะครับรัศมีท่อเป็นสิบเก้าเซนความเร็วเป็น สิบสองจุดแปด บันทึกค่าแรกครับ รัศมีท่อตอนแรกนะครับเป็นสิบเก้าเซน ความเร็วเป็น สิบสองจุดแปด นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าให้ลดขนาดท่อลงเรื่อยๆอีกห้าครั้งนะครับแล้วก็ในการลดแต่ละครั้งก็จดค่าความเร็วด้วยฉะนั้นนะครับผมก็ ทดลองต่อเลยครับ จากสิบเก้าอ้าวเหลือสิบแปดโอเคอ้าวรอให้น้ำมันไหลผ่านก่อนนะครับถึงจะอ่านค่าได้ ถ้ารัศมีท่อนะครับมีค่าเท่ากับสิบแปดเซนติเมตรความเร็วจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่จุดสาม อ้าวจดค่าครับ สิบแปด สิบสี่จุดสาม ลดขนาดท่อลงอีกครับทำเรื่อยๆอีกห้าครั้งครับ อ่าได้ สิบเจ็ดจุดหก นะครับคือต้องบอกก่อนว่าคุณไม่จำเป็นต้องกดทีเดียวนะครับคุณจะกดให้มันห่างๆหน่อยก็ได้ นะครับห่างๆหน่อยก็ได้นะครับอ่ะผมกดห่างๆหน่อยแล้วกันอ่านี่อ่า เป็น สิบหกจุดสาม เลยนะครับ คือคือสังเกตว่าถ้าเกิดค่ามันใกล้กันมากเกินไปเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าค่าความเร็วมันจะต่างกันไม่มากเนาะเดี๋ยวตอนพอดกราฟมันจะดูยากนะครับก็ให้มันห่างกันนิดนึงนะครับอ่าโอเค เอ่อที่รัศมี สิบหกจุดสาม นะครับความเร็ว สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ รัศมี สิบหกจุดสาม ความเร็ว สิบเจ็ดจุดสี่ เพราะนะครับคุณทำไปเรื่อยได้ไหม นั่นแหละครับทำจนเสร็จ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าแม้กระทั่งตอนแรนดอมไม่ค่าใหญ่สุดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่สิบเก้านะนะครับตอนคุณทำทีหลังอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้ นะครับแต่หลักการก็คือดูท่อทางด้านขวา นะครับดูท่อทางด้านขวานะครับค่อยๆปรับ ท่อให้เล็กลงนะครับแล้วก็อ่านค่าความเร็วของของไหลที่ไหลผ่านท่อนั้นนะครับโอเคเอากลับมาดูวิธีการทำสิครับสมมติว่าตอนนี้คุณทำจนกระทั่งครบทุกช่องแล้วนะครับพอครบเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อครับ คือตอนนี้คุณทำข้อหกเสร็จแล้วเนาะ อ่า ข้อเจ็ดบอกว่า ให้เขียนกราฟนะวะนะครับ ให้เขียนกราฟนะครับ ระหว่างค่ารัศมีของท่อนะครับ โดยให้รัศมีของท่อนั้นเป็นแกน x นะครับ แล้วก็ความเร็วของของไหล หรือตัว v เนี่ยให้เป็นแกน y นะครับ จากนั้นคือผมต้องการให้คุณอธิบายความสัมพันธ์แหละ เพราะเพราะถามว่าเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ คุณพลอตกราฟระหว่างค่ารัศมีเนี่ย ค่ารัศมีมันก็คือค่าอะไรนั่นเองครับ ค่ารัศมีมันก็เป็นที่มาของค่าพื้นที่หน้าตัดถูกต้องไหม รัศมีใหญ่พื้นที่หน้าตัดก็ใหญ่นะครับ รัศมีเล็ก พื้นที่หน้าตัดก็เล็ก เพราะฉะนั้นนะครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณไปพลอตกราฟเองนะ โดยการใช้อะไรครับ โดยการใช้อะไรเป็นแกน x ครับ โดยการใช้ช่องแรกเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นแกนอะไร พลอตตรงนี้เป็นแกน x แล้วพลอตตรงนี้เป็นแกนอะไรครับ พลอตตรงนี้เป็นแกน y ผมบอกก่อนว่า แลบนี้ง่ายมากเลยนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าปกติเวลาผมให้คุณทำเนี่ย ผมจะให้คุณแปลงหน่วยเป็นหน่วย เอส ไอ ทั้งหมดเห็นไหมครับ แต่คราวนี้ รัศมีท่อก็ยังคงเป็นเซนติเมตรอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ความเร็วก็เป็นเมตรต่อวินาทีคนละหน่วยกันด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แต่ว่า โจทย์การทดลองนี้นะครับ ผมไม่ได้ให้คุณคำนวณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเขียนกราฟที่หน่วยไหนก็ได้นะครับ เราต้องการดูแนวโน้มนะครับ หรือดูความสัมพันธ์ของมัน นะครับอ่ะพอคุณเขียนภาพเสร็จปุ๊บเขาก็ให้คุณสรุปผลการทดลองนะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนอ่ะการทดลองนี้ไม่มีการคำนวณเนาะ เพราะฉะนั้นกราฟรูปแรกที่คุณต้องเขียนนะครับ ก็คือเป็นกราฟระหว่างค่า รัศมี กับค่าความเร็ว จากนั้นนะครับ สรุปผลการทดลองในตอนที่หนึ่งเลย สิ่งที่ผมต้องการนะครับ คือผมต้องการทราบว่านะครับ ผมต้องการทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเอาโทษที การเปลี่ยนแปลงค่า R นะครับ คำว่าการเปลี่ยนแปลงค่า R เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราวงเล็บดีๆมันคือการอะไรครับ มันก็คือการเปลี่ยนแปลง ขนาดของท่อเห็นไหมอันเดียวกันใช่ไหมครับ การเปลี่ยนแปลงค่า R จะส่งผลอย่างไร กับค่า V นะครับหรือถ้าเกิดพูดเป็นไทยก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดของท่อเนี่ยนะครับมันจะส่งผลอย่างไรกับความเร็วของของไหลที่ไหลผ่าน หลักการก็คือให้คุณดูความสัมพันธ์นะครับให้ดูความสัมพันธ์จากกราฟก่อนซึ่งมันจะมีได้แค่ไม่กี่หน้าไม่กี่แบบนะครับเหมือนกับอันที่เราเคยทำเนาะเรื่องคลื่นอะนะครับเอาง่ายๆ R เพิ่ม V เพิ่มคือไปทางเดียวกันนะครับ R เพิ่ม V เพิ่ม R ลด V ลดอันนี้อันเดียวกันนะครับกับอีกอันนึงคือ R เพิ่ม V ลด หรือ R เพิ่ม V ไม่สนใจครับ V ก็อยู่ของมันไปนะครับ V คงที่ยังจำได้อยู่ไหมนะครับถ้าตัวแรกเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพิ่มตามหรือตัวแรกลดอีกตัวหนึ่งลดตามเราเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าแปรผันตรงใช่ไหมถ้าตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งลดตรงกันข้ามกันเรียกแปรผกผันแต่ถ้าเกิดตัวหนึ่งเพิ่มหรือลดอีกตัวหนึ่งเฉยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็คือมันไม่มีความสัมพันธ์กันอันนี้ผมพูดแล้วจากแลบที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปดูเองเพราะฉะนั้น concept ของผมนะครับผมต้องการตรงนี้นะครับให้คุณตอบผมให้ได้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดของท่อส่งผลอย่างไรกับค่า V สรุปมาซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณจะสรุปได้คุณต้องทดลองให้เสร็จก่อนใช่ไหมต้องเห็นกราฟก่อนใช่ไหมครับถึงจะสรุปได้ว่ามันมันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อกันนะครับต่อมานะครับการทดลองตอนที่สองนะครับการทดลองตอนที่สองนะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องสมการเบอร์นูลี่บ้างนะครับคราวนี้เราจะมองที่ความดันเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับโอเควิธีการทดลองนะครับเหมือนเดิมนะครับหนึ่งนะครับก็เปิดโปรแกรมทดลองขึ้นมานะครับสองนะครับปรับตั้งค่านะครับปรับตั้งค่าท่อทางด้านซ้ายนะครับให้เป็นค่าโดยประมาณนะครับเป็นค่านี้คือคือผมผมผมเขียนไว้ให้เป็นค่าโดยประมาณก็คือว่าผมบอกว่าให้คุณปรับค่ารัศมีเป็นสิบสองนะครับซึ่งเวลาคุณปรับจริงอาจจะไม่ได้สิบสองหรอกเอาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็น สิบสองจุดแปด ด้วยซ้ำไปหรือจะเป็น สิบเอ็ดจุดเก้า อะไรอย่างเงี้ยมัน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 จะขึ้นของมันมาเองนะครับพยายามเลือกค่าที่ใกล้เคียงค่าที่ผมกำหนดให้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้รัศมีเป็นสิบสองเซนนะครับความเร็วเป็นสิบห้าเมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ความดันเป็นสองร้อยห้าสิบกิโลปาสคาลเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นค่านะครับถือว่าเป็นค่าโดยประมาณนะครับอพอเรา set up เสร็จแล้วนะครับเขาก็บอกว่าให้ปรับรัศมีของท่อนะครับให้มีค่าแตกต่างกันหกค่านะครับโดยเริ่มจากค่าน้อยไปมากนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเอาจากค่าน้อยไปมากเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงง่ายๆเนาะนะครับเริ่มจากค่าน้อยไปค่ามากนะครับแล้วจดบันทึกค่าสองค่าครับคือจดบันทึกค่าความเร็วและความดันของท่อด้านขวา อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะครับโอเคปรับรัศมีให้เป็นสิบสองความเร็วเป็นสิบห้าความดันเป็นสองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับอ่ะเราก็ ไปดูกันก่อนเลย โอเคเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับปรับรัศมีให้เป็นสิบสองอ่ะลองดูซิว่าถ้าเกิดเราปรับตรงนี้เป็นสิบสองพอดีเป๊ะไหม สิบสามจุดหนึ่ง สิบสองจุดหก สิบสองจุดหกกับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็ สิบสองจุดหก น่าจะใกล้กว่า นะครับเนี่ยก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็แค่นี้ไม่เป็นไรนะครับต่อไปนะครับปรับความเร็วให้เป็นสิบห้า สิบสี่จุดเก้า น่าจะน่าจะใกล้ที่สุดแล้วล่ะอ่า สิบสี่จุดเก้า นะครับจากนั้นนะครับปรับความดันให้เป็นสองร้อยห้าสิบนะครับอ่ะลองดูซิตอนตอนนี้เท่าไหร่ครับโอ้ตอนนี้สามร้อยกว่าใช่ไหมต้องปรับลดลงใช่ไหมครับอ่ะปิดไปก่อนนะครับปรับลดลง อ่ะดูซิพอได้ไหมสองร้อยห้าสิบไหม สองร้อย ตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยตรงนี้ได้สองร้อยสามสิบใช่ไหมอ่ะลองดูซิว่าถ้าเกิดเพิ่มอีกได้ไหม โอเคอันนี้สองร้อยหกสิบนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่า โอเคซึ่งแน่นอนนะครับว่าของที่คุณทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเลขมันแรนดอมนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้ค่าเลขชุดเดียวกับผมนะครับบางทีคุณอาจจะได้ รัศมีที่สิบสองเป๊ะๆเลยก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ พอเราพอเราปรับ เขาเรียกอะไรนะฮะพอเราปรับท่อทางด้านซ้ายเสร็จแล้วนะครับปรับท่อด้านขวานะครับให้มีรัศมีแตกต่างกันหกค่านะครับโดย ปรับจากเล็กไปใหญ่อ่ะผมปรับเล็กสุดก่อน โอเคอ่ะเล็กสุดผมได้ สิบจุดสี่ เซนนะครับ รอผลก่อน โอเคเพราะฉะนั้นนะครับตัวแรกของผมนะครับตัวแรกของผมผมจะได้ว่าที่รัศมีท่อ สิบจุดสี่ เซน ความเร็วของน้ำในท่อจะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ใช่ไหมครับโอเคกลับไปกลับไปกรอกค่าครับ สิบจุดสี่ กับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ สิบจุด สี่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า อ๋อเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเราต้อง กรอกค่าตรงนี้ด้วยนะครับว่า ค่าโดยประมาณหรือว่าค่าที่เราทำได้จริงๆน่ะนะครับมันเป็นเท่าไหร่นะครับใกล้เคียงกับค่าที่ประมาณไหมนะครับโอเค เดี๋ยวผมกลับไปดูหน่อยสิครับเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย รัศมีท่อเป็นเอาท่อฝั่งซ้ายเนาะ สิบสองจุดหก ความเร็วเป็น สิบสี่จุดเก้า นะครับ รัศมีท่อผมได้ สิบสองจุดหก นะครับ สิบสองจุดหก ความเร็วท่อเป็น สิบสี่จุดเก้า ความดันเป็นเท่าไหร่ครับ กลับไปดูนิดนึง ความดันเป็น สองร้อยหกสิบ เนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นี่คือค่าใกล้เคียงที่สุดที่สุดที่เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ไปเซตท่อด้านขวาให้มันเล็กสุดใช่ไหมครับ ก็เป็น สิบจุดสี่ เซนใช่ไหมครับ สิบจุดสี่ เซน ความเร็วเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ใช่ไหมครับ แล้วความดันล่ะครับอ้าวอ่านค่าครับ อ่านครับ เป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้ อันนี้อ่านได้ หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ ร้อยสามสิบ แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเข็มเนี่ยมันเกินมันนิดนึงนะ เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ มานิดนึงนะครับ อันนี้นะผมขออนุญาตอ่านเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลปาสกาลแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลปาสกาล เพราะฉะนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ คราวนี้กลับกลายว่าค่อยๆเพิ่มขนาดของท่อขึ้น ถูกต้องไหมครับ จนกระทั่งมีข้อมูลครบทั้งหมด หก ค่า อ่ะ เพิ่มขนาดท่อครับ ท่อฝั่งขวานะ ท่อฝั่งขวานะครับ จาก สิบจุดสี่ กดเพิ่มครับ ปึ๊บ อ่า โอเค เป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวรออ่านค่านะเป็นเท่าไหร่นะครับ รัศมี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ความเร็ว สิบเก้าจุดสอง นะครับ รัศมี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ความเร็วเป็น สิบเก้าจุดสอง อ่ะ เรามาอ่านความดันหน่อยสิเป็นเท่าไหร่ครับความดัน อ่ะ ความดันขึ้นเป็นเท่าไหร่เนี่ย อ่านค่าสิ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ เกือบเกือบร้อยเก้าสิบ แต่ไม่ถึงนะครับ ผมประมาณตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ละกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนาะนะครับใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้ ตรงที่ผมขีดตรงนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ป่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับ ส่วนเส้นที่เลยมาแล้วคือเท่าไหร่ครับ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ต้องประมาณนะครับ ผมประมาณเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับขั้นต่อไปก็ทำไมครับ คุณก็เพิ่มรัศมีอีกนะครับ เออแป๊บนึงนะครับ สิบสองจุดหก ไม่เอานะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวเราก็รู้อยู่แล้วมันเท่ากันใช่ไหมครับเพิ่มไปสักนิดนึงแล้วกันอ่า เป็น สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ได้เท่าไหร่ปุ๊บก็กรอกค่าลงไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องช่วงห่างเท่ากันก็ได้นะครับ ขอให้มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ จนกระทั่งครบทุกข้อนะครับอ่าพอตารางครบแล้วปุ๊บเราดูซิครับว่าเราจะพลอตกราฟระหว่างค่าอะไรกับค่าอะไรกันนะครับ เมื่อเรา เมื่อเราบันทึกค่าบันทึกค่าครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะเขียนกราฟนะครับอ่าลองดูครับให้เขียนอะไรครับ เราเขียนกราฟระหว่างค่า ความดันนะครับ ให้ค่าความดัน เป็นแกน y นะครับ และให้ค่าความเร็ว เป็นแกน x ก็คือเขียนกราฟเหมือนเดิมแหละครับ แต่ระวังระวังเรื่องแกนดีๆนะครับ ระวังเรื่องแกนดีๆนะครับ เพราะว่าแกนมันจะไม่เหมือนกับตอนที่หนึ่งนะ มันคนละเรื่องกันนะครับ เอาความดันเป็นแกน y ความเร็วเป็นแกน x พลอตกราฟเองนะครับ ความดันอยู่ไหนครับ ความดันเป็นแกน y ความเร็วเป็นแกน x นะครับ นี่ อันนี้ช่องนี้เป็นแกนอะไรครับ ช่องนี้เป็นแกน x แล้วช่องนี้ล่ะครับ ความดันนี่ล่ะ ความดันตรงนี้เป็นแกน เป็นแกน y นะครับ พอคุณพลอตกราฟเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ พลอตกราฟเสร็จ อ้าว นั่นก็เป็นกราฟรูปที่สองตรงนี้นะ นะครับ คำนวณไม่มีใช่ไหม เราก็ต้องมาสรุปตรงนี้เลย ซึ่งคุณต้องทดลองให้เสร็จก่อน แล้วพลอตกราฟให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะตอบผมได้นะครับ ผมต้องการทราบว่า การ เปลี่ยนแปลงค่า v ก็คือค่าในแกน x อะนะครับ มีผล อย่างไร นะครับ กับ ค่า p นะครับ คือผมอยากรู้อะนะครับ อยากรู้เพราะฉะนั้นลักษณะการก็คือก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ค่า v เพิ่มขึ้นน่ะ ค่า p อาจจะเพิ่มขึ้นตามก็ได้ หรือค่า v เพิ่มขึ้น ค่า p อาจจะลดลงก็ได้นะครับ หรือค่า v เพิ่มขึ้น ค่า p อาจจะเฉยๆ ไม่เพิ่มไม่ลดก็ได้เหมือนกันนะครับให้คุณจะได้สรุปมานะครับ เราจะได้ดูว่า อ๋อ ไอสิ่งที่เราสรุปมาเนี่ยนะครับ มันสอดคล้องกับเจ้าตัวสมการเบอร์นูลี่ แล้วก็สมการความต่อเนื่องในตอนแรกอย่างไร นะครับ นะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการทดลองที่สิบอันนี้ก็กลายเป็นการทดลองง่ายเนาะนะครับเพราะว่าไม่ต้องคำนวณนะครับเขียนกราฟแล้วก็สรุปผลจากกราฟมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวนักศึกษาก็ลองทำดูแล้วกันนะครับแล้วก็ส่งรายงานนะครับตามช่องทางที่เรากำหนดไว้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับผมสวัสดีครับ